ทีนี้ ทองแดงนี้ นะครับทองแดงเนี้ย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมว่า ความเก่า เนี่ยทองแดงแบบนี้อ่า ไอ้คราบความเก่าแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะสีมะขามเปียกใช่ไหม โลหะ เนี่ย เนี่ยถ้าไปเจออยู่ในพระหลวงพ่อเงิน เออ มันก็สามารถจะบอกได้ใช่ไหม ถึงความเก่า เราใช้เหรียญพวกนี้นะครับเพื่อนๆในการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญเกจิคณาจารย์หรือว่าพระหล่อโบราณก็สามารถจะใช้โลหะแบบนี้มาเปรียบเทียบได้ เห็นไหมคุณจะเห็นเลยว่า ธรรมชาติของโลหะเก่าร้อยปีเนี่ยมันก็จะเกิดเป็น สนิมใช่ไหมสนิมเนี่ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหม เพราะว่าอะไรเพราะมันถูกอากาศไง อากาศเนี่ยจะเป็นตัวสร้าง ปฏิกิริยาที่ ว่าการเกิดออกซิเดชันนะเนี่ย คือเดิมทีแล้ว สนิมเนี่ยมันจะต้องกินลึกกว่านี้ใช่ไหม อ่าแต่ทีนี้พอเราไปล้างอ่าพอเราไปล้างเนี่ย มันก็จะมีความสดใสมากขึ้นแต่มันไม่ใช่สดใสเหมือนพระใหม่ อย่างนี้เนี่ยที่ผมให้ดูว่า ทำไมหลวงพ่อเงินแบบนี้เนี่ยเป็นพระที่แท้อัตโนมัติ แท้อัตโนมัติเพราะอะไร เพื่อนๆ ไอไอสิ่งที่เห็นเนี่ย นะครับ โอ้มองไม่เห็น การหล่อพระเนี่ยนะ แล้วทำให้มันเกิด เมฆพัดแบบเนี้ย เนี่ยไอลักษณะเมฆพัดแบบเนี้ย มันเกิดในพระแท้เท่านั้น นะครับพระหล่อโบราณที่เป็นพระแท้เท่านั้นที่จะเกิดเป็นเมฆพัดแบบนี้ได้ นะ พระโรงงานอัตราส่วนผสมของโลหะอะไรเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเกิดแบบนี้ได้ นะครับ แล้ว นี่แหละคือดัชนีชี้วัดว่าถ้าคุณอยากได้หลวงพ่อเงินแท้ๆนะ เห็นไหม เนี่ย หลวงพ่อเงินแท้ๆ เขา จะมีการเกิดเมฆพัดได้ นะครับคือเนื่องจากว่าโลหะที่มาผสมนะ มันมีความหลากหลาย และการหลอมโลหะเนี่ยนะ มันก็เลยทำให้เกิด เมฆพัดแบบนี้และเมฆพัดแบบนี้แหละนะจะเป็นตัวชี้ชัดวัดค่าความเป็นพระแท้ ถึงแม้ว่าพระองค์นี้ จะไม่ใช่พระที่ทันยุค หลวงพ่อเงินนะครับ พระองค์นี้ไม่ทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับแต่เป็นพระที่ ยุค ลูกศิษย์รุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็สร้างขึ้นมานะ เขาสร้างขึ้นมาเหมือนกัน วัดบางคลานไม่ได้สร้างพระแค่ห้าร้อยองค์นะครับอย่างที่เราเข้าใจ แต่เขาก็สร้างกันสืบทอดต่อเนื่องกันมาตามที่ งานแข่งเรือนะ ประจำปีมันมี เห็นไหมว่า หน้าตาการเนี่ย นี่เอออย่างหนึ่งเลยเพื่อนๆ นี่ เม็ดตาของหลวงพ่อเงินเนี่ย เห็นนะ แล้วก็การแต่งหุ่นเทียนเนี่ย เพื่อนๆดูนะลักษณะของการแต่งหุ่นเทียนเนี่ย นะแต่งจีวรอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยพระหล่อโบราณเขาแต่งกันอย่างเงี้ยอย่างที่ผมแนะนำว่าเวลาเราดูเราดูคว่ำหัวลงเราจะเห็นเลยว่า ไอไอ จีวรเนี่ยนะ มันจะทิ่มเข้าไปในผ้าสบายอ่ะ เห็นไหม เออ นี่ นี่เป็นพระที่สร้างราว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลงมานะครับ อืม นะ ถามว่าแท้ไหมแท้แต่เป็นแท้ยุคหลังนะครับเพราะว่า เนื้อหาโลหะมันไม่เก่าถึง และเทียบกันว่า นี้กับอันนี้ อะไรเก่ากว่ากัน ใช่ไหม ก็ย่อมเป็น เหรียญกระจังเนี่ยนะเหรียญดอกกระจังเนี่ยเก่ากว่านะครับ มา โอเค วันนี้ก็เนาะ